น้ำแข็งบนดาวพุธเกิดจากความร้อน ดาวพุธเป็นดาวเคราะห์ดวงในสุดของระบบสุริยะ อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ที่สุด จึงรับรังสีของดวงอาทิตย์เข้มข้นที่สุด มีอุณหภูมิพื้นผิวด้านกลางวันร้อนดั่งขุมนรกถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส แต่ทราบหรือไม่บนดาวพุธมีน้ำแข็งด้วย แม้พื้นผิวดาวพุธจะถูกแสงแดดแผดเผาจนร้อนจัด แต่บริเวณก้นหลุมอุกกาบาตใกล้ขั้วดาวที่ไม่เคยได้รับแสงแดดเลย มีอุณหภูมิหนาวจัดตลอดปีถึงลบสองร้อยองศาเซลเซียส หากบริเวณนี้ได้รับน้ำจากที่ใดที่หนึ่ง น้ำก็จะกลายเป็นน้ำแข็งขังอยู่ที่ก้นหลุมนี้เอง นอกจากดาวพุธแล้วดวงจันทร์ของเราก็มีน้ำแข็งบริเวณขั้วเช่นเดียวกัน การสำรวจทั้งจากเรดาร์บนพื้นโลกและจากยานอวกาศก็ยืนยันว่า มีน้ำแข็งบนขั้วดาวพุธ และขั้วดวงจันทร์จริง นักดาราศาสตร์เชื่อว่าน้ำที่มาเติมลงในก้นหลุมที่ขั้วดาว มาจากดาวหางและดาวเคราะห์น้อย น้ำเป็นสิ่งที่พบได้ทั่วไปในดาวหาง และดาวเคราะห์น้อยอยู่แล้ว เมื่อวัตถุเหล่านี้มาชนบนดาวพุธ ก็จะทิ้งน้ำเอาไว้บนพื้นผิว หากชนบริเวณที่มีแดด ก็คงจะระเหไปหมดในเวลารวดเร็ว แต่หากชนบริเวณก้นหลุมใกล้ขั้วดาวแล้ว น้ำก็จะถูกกักไว้ในแอ่งอันมืดมิดและหนาวเย็นตลอดกาล แต่เมื่อไม่นานมานี้ นักดาราศาสตร์คณะหนึ่งกล่าวว่า นั่นไม่ใช่ที่มาของน้ำแข็งทั้งหมด ยังมีอีกส่วนหนึ่งที่มีแหล่งกำเนิดต่างออกไป ย้อนหลังไปในปี สองพันเก้า นักวิทยาศาสตร์กลุ่มหนึ่งพบว่า อนุภาคประจุไฟฟ้าจากลมสุริยะที่พัดมา ทำปฏิกิริยากับออกซิเจนที่อยู่ในเม็ดฝุ่นบนดวงจันทร์ ทำให้เกิดไฮดรอกซีน โอ เอช ขึ้นได้ ไฮดรอกซีนเป็นสารประกอบชนิดหนึ่ง ที่โมเลกุลประกอบด้วยไฮโดรเจนกับออกซิเจนอย่างละหนึ่งอะตอม ต่อมาในปี สองพันสิบแปด แบรนด์โจนกับทอมัส ออร์แลนโดจากจอร์เจียเทค ได้ศึกษากระบวนการนี้ โดยใช้ข้อมูลจากยานแมสเซนเจอร์ รวมกับการสร้างแบบจำลองด้วยคอมพิวเตอร์ ทั้งคู่ได้เผยแพร่รายงานการวิจัยที่แสดงว่า ความร้อนจากแสงอาทิตย์ไม่เพียงทำให้เกิดไฮดรอกซีนบนดวงจันทร์ แล้วยังทำให้เกิดน้ำขึ้นเล็กน้อยอีกด้วย กระบวนการนี้ยังเกิดขึ้นได้บนดาวเคราะห์น้อย ดาวพุธ หรือวัตถุใดๆก็ตาม ที่พื้นผิวได้รับลมสุริยะโดยตรง บนดวงจันทร์ มีน้ำจากกระบวนการนี้มีไม่มากนัก เพราะอุณหภูมิไม่สูงมาก แต่ดาวพุธซึ่งมีอุณหภูมิพื้นผิวด้านที่หันเข้าหาดวงอาทิตย์ สูงถึง สี่ร้อย องศาเซลเซียส ผลของกระบวนการนี้จะเห็นได้ชัดเจน บนพื้นผิวของดาวพุธ มีส่วนผสมของแร่ในกลุ่มไฮดรอกซีน เมื่อได้รับความร้อนสูงจากดวงอาทิตย์ จะทำให้โมเลกุลแตกออกเป็นอะตอมเดี่ยว ต่อมาอะตอมเดี่ยวจับกันเป็นโมเลกุลน้ำและไฮโดรเจน ซึ่งจะหลุดลอยขึ้นจากพื้นผิว โมเลกุลน้ำที่เกิดขึ้นอยู่ได้ไม่นาน เพราะพลังงานแสงอาทิตย์ทำให้มันแตกสลายไปอีกครั้ง แต่หากกระบวนการนี้เกิดขึ้น ใกล้กับแอ่งที่มืดมิดบริเวณขั้วดาวพุธ โมเลกุลน้ำที่เกิดขึ้นก็จะรอดจากการถูกแผดเผา และตกลงสะสมเป็นน้ำแข็งที่ก้นแอ่ง โจนได้ประเมินว่า มีน้ำแข็งบนดาวพุธที่เกิดขึ้นจากกระบวนการนี้ อยู่ประมาณ สิบ ยกกำลัง สิบสาม กิโลกรัม หรือกว่า หนึ่งหมื่น ล้านตันภายในช่วงเวลา สาม ล้านปี คิดเป็นสัดส่วนประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของน้ำแข็งที่พบบนดาวพุธทั้งหมด ข้อมูลข้างต้นที่กล่าวมานั้นได้มาจากยานแมสเซนเจอร์ เป็นยานสำรวจดาวพุธขององค์การนาซา ยานได้โคจรรอบดาวพุธตั้งแต่ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบห้า มีหน้าที่ศึกษาองค์ประกอบทางเคมี ภูมิศาสตร์ และสนามแม่เหล็ก ยานเมสเซนเจอร์มีกำหนดขึ้นสู่อวกาศในปี สองพันสี่ ในระหว่างการเดินทางสู่จุดหมาย ยานเมสเซนเจอร์จะอาศัยแรงโน้มถ่วงของดาวเคราะห์ช่วยปรับความเร็ว และทิศทางโดยเข้าเฉียดดาวศุกร์ และดาวพุธ ดวงละสองครั้ง ก่อนที่เข้าสู่วงโคจรรอบดาวพุธในปี สองพันเก้า และจะปฏิบัติภารกิจ การสำรวจอยู่ในวงโคจรของดาวพุธ เป็นเวลาประมาณหนึ่งปี อุปกรณ์สำรวจบนยานลำนี้ประกอบด้วย กล้องถ่ายภาพหนึ่งกล้อง แมกนีโตมิเตอร์หนึ่งตัว อัลติมิเตอร์หนึ่งตัว และสเปกโทรกราฟอีกสี่ตัว โดยมีเป้าหมายในการศึกษา แกนกลางที่มีขนาดใหญ่ผิดปกติของดาวพุธ บรรยากาศแมกนีโตสเฟียร์ และค้นหาน้ำที่อาจจะมีอยู่ที่ขั้วอันเย็นยะเยือกของดาวพุธ